โกโก้จังเลยโกโก้อยู่ไหนนะ
โกโก้ในวัดมีขายเหรอครับ ไม่เห็นมีนะ
มีขายครับ
ที่ไหนครับ
ที่วัดเทพลีลาครับ
บริเวณตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
เอ้าเขามีป้ายขายโกโก้ขายกาแฟด้วยนะครับ
เขียนว่า Seven Day Coffee กาแฟหยอดเหรียญ10 บาทนะครับ
ไหนคนขายอยู่ไหนครับ
ไม่มีคนขายครับ เป็นตู้อัตโนมัติเลยครับ
โอ้ตู้อัตโนมัตินะครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะอ่านวิธีใช้นะครับนี่ วิธีใช้ตู้กาแฟหยอดเหรียญ1หยอดเหรียญให้ครบ10 บาทนะครับนี่เหรียญ1 บาทเหรียญ2 บาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทใช้ได้นะครับ2กดเลือกเมนูเครื่องดื่มที่ชอบ3รอสักครู่ วงเล็บนับ1 ถึง 10แล้วดึงแก้วเครื่องดื่มออกได้เลย4ดื่มดำกับรสชาติเครื่องดื่มที่หอมอร่อยชงสดใหม่ทุกแก้วขอบคุณค่ะ
โอ้ ไหนหยอดตรงไหนครับ
ไม่ใช่
อ๋อต้องหยอดข้างหน้าเหรอครับ
ตัวนี้ครับ
อ่ะเปิดประตูหน่อยครับตรงไหนครับตรงไหนครับ
เขาเขียนว่าแก้วจะหล่นมาเองนะครับ ตรงนี้ครับหล่นได้แล้ว
เอ๊ะเก๊จะกินอะไรบ้างครับ
จะกินทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้กินทั้งหมดนี่เลยครับ
จะกินอเมริกัน ให้พ่อกับแม่ช่วยกินนะครับ
อเมริกาโน่ใช่ไหมครับ
จะกินอเมริกาโน่กาแฟดำคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ส่วนผมจะกินโกโก้อย่างเดียวนะครับ
ไหนครับเหรียญอยู่ไหนครับ
นี่ครับ
เหรียญ5ก็ได้ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเหรียญ5นะครับแก้วแรกนะครับ
นี่ครับ
เอาอเมริกาโน่นะครับต้องหยอดก่อนนะครับ
ต้องหยอดให้ครบนะครับมันจะแสดงจำนวนตรงนี้นะครับ
ครับ
5 บาท 10 บาท ผมจะเอาตัวนี้ครับอเมริกาโน่กาแฟดำนะครับกดเลยนะครับตีด นะครับก็จะหล่นมาเองนะครับดูนะครับการทำงานโอ้โหมาเลยครับแก้วใส่น้ำด้วยนะครับ
โอ้ ลงมาแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
เต็มแล้วนะครับแล้วก็เลข0นะครับ
ก็จะหยุดนะครับ ตอนนี้ เราก็จะเอาออกมาอุ้ย
ดึงออกมานะครับต้องดึงนะครับ
เงียบ
เอาวางมาเลยครับแก้วแรกนะครับตรงแรกเลยครับ ต่อไปแก้วที่2ครับแก้วที่2
ตัวที่สองนี่ครับเหรียญ10
ใช้เหรียญ10ก็ได้นะครับ
บาทก็ได้นะครับผมจะเหรียญตรงนี้นะครับต่อไปผมจะเอาคาปูชิโน่นะครับหยดเข้าไปครับ10 บาทแล้วนะครับ กดเลย คาปูชิโน่
โอ้ยถ้วยลงมาแล้วครับ
แล้ว
เขาบอกว่าให้นับ1
เอา
ถึง 10แล้วครับถึงจะเต็มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะเต็มเองครับให้เหมือนถ้วยจะหล่นนะครับ
อ๋อต้องเป็นเลขศูนย์หยุดก่อนนะครับถึงจะได้ครับ
มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมานะครับ
ดึงออกช้าๆเลยนะครับ
อุ้ยร้อนจังเลยครับ
ตรงๆนะครับ แก้วที่2ได้แล้วนะครับ
นี่ครับ
ปูชิโน่ต่อไปแก้วที่3ครับลองเหรียญบาทครับเหรียญบาทกับเหรียญ5นะครับ
ชิโน่ ใช้ เหรียญบาทกับเหรียญ5นะครับ
แต่ก็รวมกันเป็น10 บาทนะครับ
ตัวนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะมันเยอะนะครับ นี่ครับ ต่อไปผมจะเอาเอสเปรสโซ่นะครับนี่ครับต่อไปเลยนะครับ1
ครับ
บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท
อ๋อเครื่องก็จะบอกนะครับว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ
5 บาทแล้วก็อีก5 บาทนะครับก็จะกลายเป็น10 บาทนะครับ10 บาทแล้วนะครับ
กดเลยครับ
ผมจะเอา
เอสเปรสโซ่นะครับ
เอสเปรสโซ่นะครับกดเลยนะครับตีด
ถ้วยลงมาครับ
มาครับ
ลงมาแล้วครับ แล้วก็นับ1 ถึง 10นะครับ10 วินาทีนะครับ
1 2 3 4 5 6
เขาบอกว่าแก้วจะหล่นลงมาเองนะครับ automatic ครับ
7 8 9 10 ได้แล้วนะครับ
แต่ต้องระวังเครื่องดื่มร้อนนะครับ
ได้แล้วนะครับ
ได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับ
ดึงช้าๆนะครับ ได้แล้วนะครับ
เป็น เอสเปรสโซ่นะครับ
เอสเปรสโซ่นะครับ ต่อไปนะครับ
ต่อไปแก้วสุดท้ายนะครับ10 บาทอันเดียวเลยนะครับ
แก้วสุดท้ายเป็นอะไรครับ
โกโก้ที่ผมชอบกินนะครับ
หยอดเลยครับ
ไปเลยนะครับ3 2 1ติ้ง
หยอดเลยครับโกโก้ครบ10 บาทแล้วครับ
จะกดเลยนะครับตืด
ครับเป็นว่าถ้วยนะครับ
มาเลยครับ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
จะหล่นอีกแล้วครับ
อ๋อทุกวันนี้ คนขายกาแฟไม่ใช่คนแล้วนะครับเป็นเครื่องหยอดเหรียญนะครับ
อัตโนมัตินะครับ
ทีนี้นะครับหอมไหมครับ
พร้อมครับ
ได้กี่แบบแล้วครับ
ได้ทั้งหมด4แบบก็คือ อเมริ
อันแรกอะไรครับ
กาโน่
ทีนี้ผู้ชมอยากรู้รสชาตินะครับ อเมริกาโน่ โอ้หอมมากเลยเกินนะครับต่อไปครับ
ต่อไปเป็น
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
โอ้จะต้องมีนมด้วยนะครับคาปูชิโน่ครับ
ใช่ครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นเอสเปรสโซ
เอสเปรส่โซ่กาแฟเข้มข้นนะครับ สีจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นอันสุดท้ายคือโกโก้นะครับ
โกโก้นะครับ
ที่ผมชอบทานนะครับ
โอ้น่าทานนะครับราคาแค่10 บาทนะครับ
ใช่ครับที่ผมซื้อหมดนี้แค่40 บาทเองนะครับ
ครับอันแรกอะไรนะครับ
อันแรก อเมริกาโน่ อันที่สองคาปูชิโน่อันที่สามเอสเปรสโซ่อันที่สี่โกโก้นะครับ
4แก้วก็40 บาทนะครับคราวนี้มาดูครับ
ผมจะปิดนะครับนี่ปิดอย่างนี้ครับนี่
อ๋อตู้นี้ ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อ Seven Day Coffee 10 บาท
10 บาทนะครับและก็ทางวัดก็ ถวายตู้นะครับถวายโดยใครครับ
ถวายโดยพระมหาขวัญชัย อภิชาโต และคณะศิษย์
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐานวัดเทพลีลาครับ
วัดเทพลีลานะครับ โอ้เครื่องนี้ราคา ประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะครับ
โอ
หรือบางรุ่นก็ 30,000 40,000 ก็มีนะครับ
โอ้
คราวนี้เราก็ทานกาแฟได้เลยนะครับเกตตี้ครับ
ตัวนี้อยู่ที่วัดเทพลีลานะครับย้ำนะครับ
โอเคนะครับบอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ตู้กาแฟอัตโนมัติครับ